ค่ะพามาเบิงอันต้นใบเตยเนาะค่ะเนาะต้นใบเตยถึกฝนงามค่ะ งามค่ะใบเขียวยาวๆเนาะเนาะใบเตยใบเตยมีหลายกออยู่ค่ะมีหลายกอเนาะยายใสพาเบิงค่ะกอนี่ต้นนี้ก็ได้ค่ะคุณน่ะต้นก็สูงสูงค่ะ สูงหยกใหญ่อยู่ค่ะคุณน่ะโอ้ยคือสูงปานว่าอย่างเนาะใบเตยยังไม่สูงหยกใหญ่คุณน่ะโอ้ดอกเอ่อดอกไม้ดอกไรคุณน่ะมาเสริมเติมให้ค่ะต้นน้อยๆก็มีด้วยค่ะใบเตยต้นเตี้ยๆเตี้ยๆแล้วมันมันเป็นนอเป็นแหนงเขาเนาะใบเตยใบเตยพุ่นโอ้หลากหลายต้นอยู่ค่ะพอได้อยู่ได้ใส่ได้กินละใบเตยก็ได้คันบ่ได้เฮ็ดขนมก็บ่ได้ใส่หรอกค่ะมันต้องเฮ็ดขนมอืมเฮ็ดขนมนั่นขนมนี่ใส่ใบเตยค่ะยายใส่สีมีค่ะบ่ให้ขาดค่ะ ใบเตยแน่ใดอันใดมันต้องมีค่ะอันนี้จุนี่เพิ่นก็จุนี่เพิ่นก็งามงามสุจุแล้วค่ะมีหลายมีหลายก่อหลายต้นอยู่นะคะเนาะค่ะใบเตยบ้านยายใสค่ะเอาปลูกไว้ก็ปลูกไว้อันหลายปีแล้วล่ะค่ะปลูกไว้อยู่หมองนี้ก็บ่ได้หมองซุ่มนี่บ่ได้ซุ่มปานใดเด้ค่ะน้ำบ่ได้ซุ่มตลอด เพราะว่ามันหาหมองบ่ได้เนาะหมองใดหมองใดเอาหมองนี้ละค่ะเอ้ามันก็ออกแม่แพร่ลูกมาหลายเติบเนาะเนาะตามที่เห็นนี่แหละค่ะต้นสูงๆผุนก็เป็นค่ะโอ้ยใบเตยยังมาสูงเราไม่เคยเห็นเนาะ <laughs> ใบเตยใบเตยสูงค่ะพามาเบิ่งนะคะใบเตยบ้านยายใสค่ะขอบคุณนะคะที่ให้กำลังแรงใจนะคะขอบคุณมากมายสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ